สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ใครอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ ใครอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ จะมีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด สามใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม ให้เพื่อนๆทำสมาธิปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ใครอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ ใครอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร The Emperor The Death สามไม้เท้า คนที่อยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะห่างหายจากคุณไปด้วยภาระหน้าที่ทางด้านการงาน หรือว่าภาระทางด้านสังคมนะคะ อาจจะเป็นสังคมทางด้าน การเงิน การค้าขาย หรือไม่ก็การติดต่อสื่อสารต่างๆ มีเหตุจำเป็นต้องให้เดินทางไกล หรือว่าห่างกันไปนะคะ แต่ในใจของเขาหรือเธอคนนั้นมีความห่วงหาอาทรกัน ถึงแม้ว่าจะไกลกัน แต่เป็นไกลแบบห่วงหาและไกลแบบคิดถึงค่ะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง คิดถึงแค่คุณคนเดียว และอยากที่จะเข้ามาอยู่ใกล้ชิดเคียงข้าง กับคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ The World สามเหรียญ ราชาถือเหรียญ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนา หรือว่าลูกครึ่งที่อยู่แดนไกล หรือว่าคนไกล คนลูกครึ่งมาอยู่เมืองไทยก็ได้นะคะ มีความผูกพันใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณ ตอนนี้ห่างไกลจากคุณ เขาอยากที่จะเจอคุณอย่างมากมายค่ะ อยากจะเข้ามา ให้คุณอยู่ตรงหน้า และอยากเห็นคุณอยู่ข้างกายอยู่ตลอดเวลา จิตใจของเขามีความรู้สึกกระวนกระวาย และอยากที่จะเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ สิบถ้วย สองไม้เท้า The Chariot เขาต้องใช้อดทนและความเข้มแข็งในการห้ามจิตใจไม่ให้คิดถึงคุณ แต่ก็ทำไม่ได้ค่ะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดถึง และพร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุข พร้อมที่จะนำความมั่นคง ความก้าวหน้า และความอบอุ่นอันยาวนานมามอบให้กับคุณนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง การค้าขาย การเจรจา หรือไม่ก็เป็นบุคคลในเครื่องแบบ อาชีพที่ต้องอาศัยพละกำลัง และการตัดสินใจที่เด็ดขาดและเข้มแข็งค่ะ การที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นได้เจอกันนะคะ และความคิดถึงส่งผ่านกัน อาจจะเป็นได้ช่องทางเดียวก็คือทางอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็ทางสื่อโซเชียล ที่จะทำให้ความคิดถึงนั้น คลายลงไปได้บ้าง และเร็วๆนี้เขาก็พร้อมที่จะเดินทาง และติดต่อทักแชทเข้ามาหาคุณค่ะ ด้วยความคิดถึงที่มากที่สุด ณ เวลานี้และตอนนี้ ความคิดถึงเต็มเปี่ยมในหัวใจของเขา ทำให้เขาอยากเจอคุณมากๆ แต่ตอนนี้มีช่วงระยะเวลาหรือว่าระยะทางเป็นตัวกั้นนะคะ แต่ไม่นานเขาจะเดินทางเข้ามาหาคุณค่ะ สูญเสีย เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปค่ะ เขาพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมานะคะ เร่ร่อน เขาจิตใจเร่ร่อน ไม่มีจุดหมายปลายทาง แต่เมื่อเขามาเจอคุณแล้ว จุดหมายปลายทางในหัวใจของเขา คือคุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ โชคลาภ ความโชคลาภมีเงินมีทอง และความสุขอันอุดมสมบูรณ์ เขาจะนำมามอบให้กับคุณเร็วๆนี้นะคะ Stop หยุด เขาหยุดหัวใจไว้ที่คุณคนเดียวค่ะ หวาดกลัว คุณไม่ต้องหวาดกลัวว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะห่างหายจากคุณไปนะคะ เขาอยากเจอคุณมาก เขาจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ค่ะ พันธนาการหัวใจของเขาถูกพันธนาการด้วยความรักที่มีให้กับคุณนะคะ และเขาพร้อมที่จะ ทำให้คุณมีความสุขและความสมหวังในชีวิตคู่ชีวิตรัก และชีวิตการงานและตัวคุณเองก็รู้สึกเช่นเดียวกับเขาหรือเธอคนนั้นค่ะ และข้อความสุดท้ายมารับชมรับฟังกันนะคะ ฉุนเฉียว อารมณ์ฉุนเฉียวเกรี้ยวโกรธ เขาหรือเธอคนนั้นจะไม่มีอารมณ์โมโหร้ายฉุนเฉียวเกรี้ยวโกรธใส่คุณค่ะ เพราะเขาเป็นคนใจดี ใจเย็น และใจบุญ และคิดถึงจิตใจของผู้อื่น เป็นคนอบอ้อมอารีค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่ง คุณเองก็เป็นคนที่อารมณ์เย็น อารมณ์ดี และเป็นคนจิตใจอ่อนโยนเช่นเดียวกับเขาหรือเธอคนนั้นค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปนาฬิกา รูปกระเป๋าเดินทาง รูปปีศาจน้อย รูปคนกำลังตกใจ รูปมันสมอง และรูปดวงดาวแห่งความสุข เขาหรือเธอคนนั้นที่อยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ เขาจะแพ็คกระเป๋าเดินทาง และพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณค่ะ ความหลอกลวงหรือว่าความปิดบังต่างๆ เขาไม่เคยทำให้คุณผิดหวังกับเรื่องนี้ค่ะ เขามีแต่ความจริงใจ เขาอาจจะมีเรื่องราวต่างๆมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ อาจจะเป็นของมีค่าหรือไม่ก็เป็นการขอแต่งงาน การขอหมั้นก็ได้ค่ะ และดวงดาวแห่งความสุขพร้อมที่จะทอแสงเปล่งประกายรอบข้างคุณและเขาหรือเธอคนนั้นค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนที่อยากเจอคุณ เขาพร้อมที่จะเดินทางเข้ามาหาคุณ และจะทำให้คุณมีเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกัน ราศีพิจิก ราศีกรกฎ ราศีเมษ หรือว่าราศีธนูก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร R S G Z A Y C K และก็ M ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ ใครอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร The Fool สองดาบ สิบเหรียญ คนที่อยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นคนที่ มีทางเลือกให้แยกจากคุณไปค่ะ หรือไม่ก็อีกกรณีหนึ่ง คุณมีทางเลือกที่จะแยกออกมาจากเขาหรือเธอคนนั้นค่ะ อาจจะเป็นการแยกด้วยความเป็นอิสระซึ่งกันและกัน หรือว่าเป็นการแยก หรือว่าเป็นการแยกกันเพื่อที่จะมาสร้างความฝัน สร้างความสำเร็จในชีวิตอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน หรือว่าเรื่องของความจำเป็นทางภาระหน้าที่ต่างๆนะคะ การแยกกัน การห่างหายกัน ทำให้ต้องห่างไกลกัน หรือว่าไม่ได้เจอกันนะคะ หนึ่งถ้วย ราชินีพระจันทร์ หนึ่งไม้เท้า แต่ว่าตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ก็ยังมีความกระวนกระวายและคิดถึงคุณ อยากที่จะเจอคุณอีกครั้งค่ะ เพราะว่าเขามีความรู้สึก ยังมีคุณอยู่ในใจลึกๆอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะมีเพียบพร้อมแล้วทุกสิ่งอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางด้านการศึกษาการเรียนการงาน หรือว่าหน้าที่ทางด้านสังคม เขาพร้อมทุกสิ่งอย่าง แต่จิตใจของเขาก็ยังไม่ลืมคุณค่ะ เขาพร้อมที่จะ อยากเจอคุณ และพร้อมที่จะมาสานสัมพันธ์ กับคุณใหม่อีกครั้งนึงนะคะ เป็นการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ที่อาจจะมาจากความเป็นเพื่อน หรือว่ามาจากหน้าที่การงานก่อนก็ได้นะคะ ราชาถือถ้วย หนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้เท้า ความสัมพันธ์นั้นจะก่อตัวขึ้น จากการค่อยๆคบกันไป และจะกลับกลายเป็นความ รู้สึกดีๆที่มีต่อกัน และในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักที่สมหวัง และครอบครัวที่สมบูรณ์แบบร่วมกันและกันก็ได้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานทางด้านสังคมเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ ธุรกิจ ค้าส่งหรือไม่ก็ธุรกิจทางสื่อออนไลน์ อาจจะเป็นทางด้านการเงิน ทางด้านสุขภาพหรือไม่เกี่ยวกับธรรมชาติก็ได้นะคะ และเขาหรือเธอคนนั้นตอนนี้จิตใจกระวนกระวาย อยากเจอคุณมาก และอยากที่จะเข้ามามอบความรู้สึกดีๆ และอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นให้มากยิ่งขึ้น เขาจะ take action เป็นอย่างมากค่ะ คนเก่าคนคุ้นเคยที่คุณเคยรู้จักมาก่อน จะกลับมาเพราะอยากเจอคุณและอยากจะสานสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณนะคะ อุบัติเหตุ เขาอาจจะห่างหายจากคุณไปด้วยอุบัติเหตุ หรือไม่ก็มีเหตุจำเป็นทำให้ต้องห่างหายคุณไป ตอนนี้เขากลับมาอย่างแข็งแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจ พร้อมที่จะสานสัมพันธ์กับคุณครั้งใหม่ค่ะ เพ้อฝัน คุณอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันที่คนห่างหายกันไปแล้วจะกลับเข้ามาหาคุณ คุณไม่ต้องคิดแบบนั้นค่ะ เพราะความจริงไม่ใช่ความฝันจะกลับเข้ามาหาคุณค่ะ เดียวดาย คุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวและเดียวดายในบางครั้ง แต่ตอนนี้คุณจะมีคนเข้ามาทำให้จิตใจชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำ และมีความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน และจะกลับกลายเป็นความรักก็เป็นไปได้นะคะ ยุติธรรม เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านศาลหรือไม่ทำหน้าที่เกี่ยวกับทางด้านราชการก็ได้ค่ะ ความขัดแย้งคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะมีการเข้าใจปัญหาต่างๆที่ผ่านมาและมีความคิดเห็นตรงกันมากยิ่งขึ้น ความขัดแย้งจะหมดไปค่ะ ความสำเร็จ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้น ณ เวลานี้ตอนนี้มีความสำเร็จและพร้อมที่จะทำความสำเร็จนั้นให้มันยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อความสุดท้ายมารับชมรับฟังกันค่ะ ครอบครัว คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะกลายเป็นครอบครัวที่มีความสมบูรณ์แบบ มีความมั่งคั่ง และมีความร่ำรวยในอนาคตข้างหน้านะคะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปแคปซูลยา รูปยานอวกาศ รูปมาตรวัด รูปรอยเท้า รูปเป้าหมาย และรูปเครื่องหมายคำถามค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะทำงานทางด้านเวชภัณฑ์ทางด้านยาก็ได้ค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลจากคุณ เขาจะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่แล้ว เขาพร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเดินทางหรือว่าจะติดต่อเข้ามาหาคุณนะคะ รอยอดีตต่างๆ หรือว่าคำถามปัญหาต่างๆ ที่ค้างคาใจที่มีการห่างหายกันไป เขาจะกลับมาตอบคุณ และสานสัมพันธ์กับคุณให้มีความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เป้าหมายของคุณ และเขาพร้อมที่จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จในด้านความรักหรือว่าทางด้านหน้าที่การงานร่วมกันค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนที่คุณคุ้นเคย คนที่คุณห่างหายไป เขาจะกลับเข้ามาหาคุณ เพราะอยากเจอคุณ และจะมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์ ราศีมังกร ราศีมีน ราศีพฤษภ หรือว่าราศีธนูก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร R S A G U K E T และก็ M ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ ใครอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร The Empress ราชาถือดาบ สามดาบ ในอดีตที่ผ่านมาพลังงานตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่ครองตัวเป็นโสด อาจจะเป็นโสด เพราะว่าอยู่เป็นโสด หรือไม่ก็อีกกรณีหนึ่งเป็นโสด เพราะว่าผ่านจากการหย่าร้าง ผ่านการเลิกลา หรือไม่ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ คุณมีจิตใจเข้มแข็ง สามารถยืนหยัดและต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของตนเอง และมีความเพียบพร้อมในความเป็นอยู่ณปัจจุบันค่ะ Temperance แปดเหรียญ Strength และคนที่กำลังอยากเจอคุณมากๆที่สุดในตอนนี้ เขาหรือตัวคนนั้นก็เป็นคนที่คุณเองนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาค่ะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว เป็นบุตรธิดา หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณให้ความเคารพนับถือนะคะ คุณพร้อมที่จะต่อสู้และเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ไม่ว่าสถานการณ์ต้องใช้ความอดทน ใช้ความเข้มแข็งอย่างไร คุณสามารถผ่านมาได้ด้วยดี และคุณเป็นคนที่มีความสำเร็จ มีความเจริญในทุกสิ่งอย่างไม่ว่าการเรียนการงาน และคนที่คุณพร้อมทำให้เขาหรือเธอคนนั้นก็คือคนในครอบครัว คนที่คุณผูกพัน และเขาหรือเธอคนนั้นก็อยากที่จะเจอคุณมากๆเช่นเดียวกันค่ะ The Sun สามถ้วย หกไม้เท้าและอีกไม่นานคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะได้เจอกันนะคะ เป็นแสงสว่างแห่งความรักที่บังเกิดขึ้นเป็นความรักความผูกพันที่ไม่สามารถจะบรรยายออกมาได้ แต่คุณ ก็สามารถรับรู้ได้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นที่เป็นคนที่คุณห่วงหาอาทรผูกพันภายในครอบครัว เป็นสายใยรัก เป็นสายใยสัมพันธ์ พร้อมที่จะ หาทุกช่องทางเพื่อให้ได้เดินทางเข้ามาหากัน หรือได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ และคุณจะมีโอกาสได้ไปเฉลิมฉลองท่องเที่ยวกันในสถานที่ที่มีความสวยงาม อบอวลและอบอุ่นเต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และความคิดถึงที่มีให้กันและกันค่ะ การที่คนในครอบครัวหรือว่าคนที่คุณให้ความเคารพนับถือเปรียบเสมือนบุคคลในครอบครัวเดียวกันกับคุณ คิดถึงคุณและอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ และคุณก็รู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ คุมขัง หัวใจของคุณบางครั้งเหมือนถูกคุมขังไว้ด้วยความคิดถึง แต่ไม่นานนะคะ จะได้เจอกันแล้วค่ะ การเรียกร้อง คุณไม่เคยเรียกร้องสิ่งต่างๆจากเขาหรือเธอคนนั้น หรือไม่ก็คนในครอบครัวเลยค่ะ คุณให้อย่างที่คุณเต็มใจให้ เพราะคุณเป็นคนใจดี เป็นคนใจบุญ และยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักค่ะ กับดัก บางครั้งคุณอาจจะถูกกับดักแห่งปัญหามากมายที่รุมเร้าคุณอยู่ แต่เมื่อคุณนึกถึงคนในครอบครัวหรือว่าคนที่คุณผูกพัน ความรู้สึกนั้นก็ทำให้คุณมีกำลังแรงใจที่จะต่อสู้ และพร้อมที่จะนำความสำเร็จมามอบให้ค่ะ ความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆ คุณให้ความร่วมมือเสมอกับคนในครอบครัวค่ะ ดวงชะตาฟ้าลิขิตทำให้ต้องไกลกัน แต่อีกไม่นานดวงชะตาฟ้าลิขิตทำให้ได้เจอกันค่ะ พิธีกรรม คุณอาจจะมีโอกาสได้ร่วมพิธีกรรมทางด้านศาสนาสิ่งสำคัญกับคนในครอบครัวหรือว่าคนที่คุณผูกพันนะคะ และข้อความสุดท้ายมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ภาคภูมิใจ ความภาคภูมิใจคนในครอบครัวหรือว่าคนที่คุณมีความผูกพันให้ความเคารพนับถือ เขามีความภาคภูมิใจในตัวคุณเป็นอย่างมาก เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนแกร่ง และคุณเป็นคนดีค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปเลื่อย รูปไฟฉาย รูปกุญแจ รูปคนกำลังก่อสร้าง รูปคนกำลังยิ้ม รูปกระเป๋าตังค์ คนที่อยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ เป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่คุณคุ้นเคย และเป็นคนที่คุณให้ความเคารพนับถือ เขาหรือตัวคนนั้นนะคะ มีความภาคภูมิใจในตัวคุณ และตัวคุณเองก็ก่อร่างสร้างตัว ทำสิ่งทุกอย่าง เพื่อประสบผลความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าค่ะ และความคิดถึงนั้น ก็ส่งผ่านกันทางสื่อโซเชียลต่างๆ เป็นการส่องดูกันความเป็นไป ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไลน์ หรือไม่ก็เป็นการโทรหากันนะคะ และความดีบุญบารมีที่คุณทำไว้จะทำให้คุณเจอกับสิ่งดีๆนะคะ ไม่ว่าคนในครอบครัวที่มีแต่ความดีความผูกพันให้กับคุณ หรือไม่ก็มีโอกาสได้เจอคนดีๆที่จะเข้ามา สานสัมพันธ์กับคุณก็ได้ค่ะ คุณกับเขาหรือตัวคนนั้น หรือไม่ก็คนในครอบครัวอาจจะมีลัคนาราศีเมษ ราศีตุล ราศีธนู ราศีสิงห์ หรือว่าราศีกุมก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร S C L A E V T และก็ U ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ